ที่บอสนุเพิ่นกำลังขับรถนะคะ แล้วเพิ่นก็ไลฟ์สดมานำทางเว้าเรื่องจิปาถะต่างๆ นานามาค่ะ แต่มันมีช่วงหนึ่งค่ะ ที่ยายสิทธิ์ไปสะดุดพี่น้อง ไปสะดุดตอนที่บอสนุนะคะ ย่านุนะคะ เพิ่นเว้าถึงหลานสาวค่ะพี่น้องคะ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC นะคะ ที่ซื้อบัตรเข้าไปในกลุ่มนะคะ ก็อยากเห็นพ่อจ๋าลูกจ๋าขึ้นคู่กันนะคะ บอสนุเพิ่นก็บอกว่าก็สิให้เห็นได้เห็นอยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่บางช่วงบาง คือสิบ่ได้ขึ้นนำกันตลอดก็สิเป็นช่วงเป็นช่วงประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ แต่มาฟังบอสนุเว้าถึงน้องอ๊ะอาย สกุณาพรพี่น้อง ฟังแล้ว แทบสิบ่อยากเชื่อนะคะพี่น้อง แทบไม่เชื่อหูตัวเองว่าเด็กน้อยคนนี้พูดได้ พูดออกมาจากใจได้ขนาดนี้เลยบ่จังซี่แหมพี่น้อง นี่คือเสียงคือย่านุ ย่านุเพิ่นเป็นคนเว้าเองว่าอ๊ะอายเว้าแบบนี้ พี่น้องมาฟังเบิ่งค่ะ ขออนุญาตบางช่วงบางตอนนิดๆหน่อยๆนะคะ เอามาให้แฟนคลับ FC ได้ยินนำค่ะว่าน้องอ๊ะอาย สกุณาพรเว้าว่าจังใดนะคะ พี่น้องมาฟังจากปากย่านุเลยค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับ เมื่อที่เหตุสุดวิสัย เหตุสุดวิสัยก็คือ มีแนวต้องไปนะครับ มีแนวต้องไป กะน้องก็บ่ได้ขึ้นกับพ่อนะครับ แต่ซึ่งจริงๆแล้วนี่นะครับนุก็บ่อยากให้พี่น้องนะครับ ตั้งเงื่อนไขนะครับ ตั้งเงื่อนไขในใจเจ้าของ ที่แรกฮักอ๊ะอายนี่หมู่เจ้าเคยคิดตั้งเงื่อนไขหยังในใจอยู่บ่ คือเห็นเขามาก็ฮัก อีหล่าตาฮัก บัดพอฮักไปจักหน่อยแล้วหมู่เจ้าตั้งเงื่อนไขใส่ใจหมู่เจ้าว่า ต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องทำแบบนี้นะ เนี่ยคือการสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเองอะนะครับ สร้างเงื่อนไขให้กับตัวเองไม่พอ มาสร้างเงื่อนไขให้กับคนอื่น อย่าไปสร้างครับ อย่าสร้างเงื่อนไขขึ้นมาว่า ต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นแบบนั้น พอบ่ได้ดังใจ ดราม่าบัดนี้นะครับ ดราม่าหิวแสงขึ้นมานะครับ ดราม่าขึ้นมา มันเลยเฮ็ดให้นะครับ เฮ็ดให้คนอื่นเขายากลำบากไปนำ ย้อนความดราม่า ย้อนความหิวแสงของเจ้าของ ย้อนความทุกข์ลำบากใจของเจ้าของนะครับ
ค่ะ
เรื่องร้องเพลงคู่พ่อกับลูกนั่น เขาเป็นพ่อกับลูกเด้อ เขาไม่ใช่คู่จิ้น คุณอย่าติดนิสัยการชอบคู่จิ้น แล้วมาสร้างลักษณะนิสัยแบบนี้ของพ่อกับลูกเขานะครับ ก็ฮู้อยู่ดอกครับ ว่าอยากเบิ่งพ่อกับลูกร้องเพลงคู่กัน บางมื้อคำว่าเด็กน้อยเนาะครับ มันเหนื่อยนะครับ มันเหนื่อย เหลือโตนมันแน่นะครับ มื้อเขาขึ้นเขาก็ขึ้น หนึ่งไลฟ์เนี่ย ขึ้นมื้อหนึ่งก็ยังดีก็ขึ้นครับ มื้อหนึ่ง มื้อที่สองอาจจะบ่ได้ขึ้น หรือบางไลฟ์มื้อแรกอาจได้ขึ้น มื้อสองอาจจะบ่ได้ขึ้น ก็อย่าว่านะครับ เพราะว่าเด็กน้อยนะครับ ลางเทื่อก็งอแง ลางเทื่อก็ความเด็กน้อย ลางเทื่อหลานก็อยากนอน เหลือโตนมัน ลางเทื่อก็ได้ปลุกมันขึ้นมาร้องเพลง โอ้ย บ่เหลือโตนลูกเหลือโตนหลานบ่ครับ เมื่อจั่งใด เมื่อเอาตามใจ กูต้องได้แบบนี้ กูต้องสร้างเงื่อนไขในใจแบบนี้ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ ทุกอย่าง ฟังเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ตามใจที่กูต้องการ นี่สิบอกนะครับ มื้อที่หลานขึ้นให้ก็ขึ้นครับ มื้อที่หลานบ่ขึ้นก็อย่าว่ามันนะครับ เพราะว่าอ๊ะอายคือเด็กน้อย 11 ขวบนะครับ มันลองมื้อ ลองไลฟ์ ย่าขา หนูขึ้นได้ค่ะวันนี้ เนี่ย นะครับ จั่งมื้อคืนนี่ ย่าขา หนูก็เหนื่อยอยู่นะ แต่หนูก็ต้องขึ้นค่ะ หนูไม่อยากให้มันเกิดเรื่องดราม่าอะไรต่างๆ ขึ้นมา หนูไม่อยากให้วงเราเสียหาย หนูไม่อยากให้พ่อเสียหาย หนูไม่อยากให้ย่าเสียหายค่ะ หนูได้ค่ะ หนูสู้ค่ะ เจ้าเว้า เจ้าฟัง ข้อยฟังหลานเว้านี่ ข้อยจนน้ำตาสิไหลเด้ ข้อย ทั้งๆ ที่มื้อวานนางก็ไปร้องเพลงรถแห่นะครับ นางไปร้องเพลงรถแห่กลับมานะครับ นางก็เหนื่อย นางก็นอน หนูก็มาปลุก มาฮอดหลังเวทีนางก็งอแงอยากนอน น้ำตาไหลว่าหนูนอนไม่อิ่มค่ะย่า ก็เลยหาหมอนหาผ้าห่มให้
นี่คือชีวิตของอ๊ะอายพี่น้องค่ะ ฟังบางช่วงบางตอนเนาะค่ะ เฮาพอสิเข้าใจแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ ว่าการที่อ๊ะอายค่ะ เด็กน้อยอายุ 10 กว่าขวบ ที่สู้ชีวิตค่ะ เฮาที่เป็นแฟนคลับ FC นะคะ ก็อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตน้องหลาย คือย่านุเว้านี่ค่ะพี่น้องคะ พอขึ้นได้บางเทื่อน่ะ หนูสู้ค่ะ หนูไม่อยากให้พ่อกับย่าเสียหาย หนูไม่อยากให้แฟนคลับ FC รอ พี่น้องคะ นี่คือเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยซึ่งเป็นบางอารมณ์หรือว่าเป็นบางโอกาส บางมื้อก็งอแงอยากนอนเบิ่งค่ะ เบิ่งบอสนุเพิ่นเว้า แต่ที่สำคัญคือถ้าน้องไหวคือสู้ค่ะ สำหรับอ๊ะอายแล้วคือสู้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เฮาก็อยากเอาบางช่วงบางตอน คลิปบางช่วงบางตอนที่บอสนุเพิ่นได้ไลฟ์สดนะคะพี่น้องคะ ได้เว้าถึงอ๊ะอาย สกุณาพร หรือว่าเว้าถึงแฟนคลับ FC ที่ บางคนก็อยากทำตามใจเจ้าของคือเพิ่นว่าล่ะค่ะพี่น้อง คืออยากเห็นแต่พ่อจ๋ากับลูกจ๋าขึ้น อยากเบิ่งโมเมนต์น่ารักน่ารัก ไผก็อยากเบิ่งค่ะพี่น้อง คือเฮามักเนาะค่ะ ก็เข้าใจอยู่ ไผก็อยากเบิ่ง แต่ถ้าบางมื้อบางโอกาสที่น้องขึ้นบ่ได้ ที่อย่างย่านุเพิ่นบอกก็อยากให้ FC หรือว่าคนที่ฮักอีหล่านั่นอย่าตั้งเงื่อนไข อย่าสะเอาตามใจเจ้าของหลาย ให้เหลือโตนหลานผู้น้อยๆนะคะ ถ้าพอไหวคือน้องสู้อยู่แล้ว สำหรับอ๊ะอาย สกุณาพร น้องเก่งอยู่แล้ว น้องรับผิดชอบหน้าที่น้องอยู่แล้วค่ะ แต่มันก็อาจสิบ่ถูกใจเฮา 100% หรือว่าบ่ได้ตามใจที่เฮาต้องการ เพราะว่าบางเทื่อศิลปินน่ะค่ะ เพิ่นบ่ฮู้เด้ค่ะว่าเฮาต้องการส่ำใด หมายถึงว่าบางเทื่อน่ะเฮาต้องการเต็มร้อยอะ เต็มร้อย แต่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเต็มร้อยบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นต้องเอาใจคนอื่นอีกนำ บ่แม่นเอาใจเฉพาะเฮาผู้เดียว จั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ การที่รักศิลปิน รักอ๊ะอาย หรือรักไผก็ซ่างค่ะพี่น้อง อย่ากฎเกณฑ์ อย่าตั้งเงื่อนไข อย่าตั้งกฎเกณฑ์กับศิลปินค่ะ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ หรือว่าเฮากะเบิ่งในช่วงที่เพิ่นได้ออกมาคู่กัน เพิ่นออกมาอยู่แล้ว แต่ละไลฟ์ แต่ละคอนเสิร์ต ต้องมีโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าออกมาให้แฟนคลับ FC ได้ชื่นใจแน่นอนค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอายกับพ่อจ๋านะคะ ลูกจ๋ากับพ่อจ๋าคือออกมาอยู่แล้ว แต่อาจจะบ่ตามที่พวกเฮาต้องการ เฮาต้องการคืออยากเห็นแต่โมเมนต์นั้นตลอดตลอด มันเป็นไปบ่ได้นะคะ พี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ การเฮาเสพหรือว่าไปหาความสุข หาความสนุกจากหมอลำ เฮาก็ไป อย่าไปเป็นตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ เฮาปล่อยไปตามธรรมชาติ เบิ่งไปตามขั้นตอนที่เพิ่นแสดงออกให้เฮาเห็นนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ก็นำโมเมนต์หรือว่านำความน่ารักของย่านุที่เว้าถึงหลานสาวนะคะ ด้วยความแบบว่าบางเทื่อย่านุไลฟ์เนี่ย ย่านุยังตันเลยค่ะพี่น้อง สงสารหลานค่ะ พี่น้องก็อยากให้แฟนคลับ FC เข้าใจในจุดนี้นำนะคะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ